ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผมเป็นนอนในวัดนู่นไป เอ้าว่ายังเข้าไม่ได้นะ
เออ
คนนี้เข้าวัดไม่ได้
ทำไม
เขามีอันนั้นอยู่ดิ
สายสิญจน์
สายสิญจน์มียงมียันอยู่ดิ
ไม่เป็นไร ครับ
โอ้พาคุ้มครองโอ้ไปพาลูกไปนอนนะครับพี่น้องเอ้ยเนาะ มารถไปไหนอะมารถอะไรกันอ่ะ
นี่ไงที่เห็นแหละ
โอ้แปดล้อเหรอ
สาม
อ๋อครับพี่น้องเนาะ
อีกสองร้อยฝากไว้
โอ้ครับผมอ่าครับผมตอนนี้ทีมงานเริ่มมาถึงแล้วครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ครับ ทีมงานมาแล้วมันเกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง ย้ายสถานที่การแสดงด่วนครับ ครับ เอ้ย กินปล่อยๆเนาะ โอ้ยแม่ อ้าว <laughs> ค่อยค่อยขับรถ ศิลปินเด้
อ่า
มากินมาม่า
เอาเอาไป อาจารย์กินมาม่าไหม
นี่จะเป็นเดียวจ้ะ
หิวข้าวจะอยู่ท้องรถหิวจนเหี้ยแตกไหม
อืม
อ่า
หิวสั่นไปเบิดเลยหิวหลาย
อืมนี่ร้านค้าตรงนี้ร้านใหญ่นี่
รู้บอกไอ้โซเฟอร์ธนาโดนจอด ปั๊ม เราก็มาจอดเราคิดว่ามันจะกี่ฮอดแล้วหรอมั้ง
ไม่มีอะไรขายเลยเขาเขานึกแต่แรกทุกคนคิดว่าในอำเภอ
เออ
เฮียได้อยู่
เออมาจอดอยู่ปั๊มมัน ตอนมานี่
เออ
หมูว่าจะปอดไอ้อยู่ปั๊มมันมีแนวกิน
แหน
จอดตั้งจอดร้านอาหาร
เออ
เห็นว่า
แมน
จังสิได้เขาจังสิได้อยู่ได้กินอันนี้มาจอดปั๊มมันมีหยังมีแต่มาม่าจ้ะ
เออ แมนเดี๋ยวรถเหยียบคอเอาหนูรถมันจะเลี้ยวเข้าหนู
โอ้ยยันแต่บ่ยันแต่บ่เหยียบละ
เออ เออ
ไปร้านค้าซื้อเกี่ยวไปแล้ว
นี่ร้านค้าอยู่นี่
ไปจังว่าร้านค้าอยู่นะ
เออ อืม
คือว่าหรอวะ
นี่ครับพี่น้อง
น้ำมันบ่ได้เติมเนาะ <laughs> บ่ได้เติมเองเนาะไปเติมเด็กปั๊มนะ
ใช่ เออ มาฮอดมองแล้วครับพี่น้องครับผมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้านนะครับผมนี่ครับ คืนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับพี่น้องนี่สนามก็โอเคครับผม ครับ โอ้ โอ้ที่จอดรถบาทดีแท้ ไปไปวัด ที่วัดเพียบเลยที่นอน ไม่ใช่สนามสนามนี่นี่วัดมีแต่ป่า
โอ้นึกว่าเล่นในมัน
เล่นนี่ ครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีศิลปินทุกท่านก็ได้มาฮอดได้มามองแล้ว เป่า แม่ ครับ ทีมงานนี้ทีมงานน้ำไม่อาบครับ มือกองสองมือกองนี่น้ำไม่อาบมาสามวันแล้วพี่น้องเอ
เจ็ด้วันครับ
ย เจ็ดวันเหรอ เจ็ดวันอาบเที่ยดิ ฮะ
ใช่แล้วครับ
ไปไหนกันนะไปเที่ยวไหนกันนะ ฮะ
อ๋อ วันนี้มี
ไปไปรถตู้เหรอ
แม่ มีแม่หักเปิดห้องให้นอน
เหรอป๊าด โอ้นี่ไปนอนไปนอนรีสอร์ทกันหมดเลยเหรอเนี่ย อาบน้ำบ้างนะไปนอนรีสอร์ทอะ
โอ้ครับ
ฮะ โอ้นี่รถรีสอร์ทมารับเลยเหรอเนี่ย ป๊าดคอนวอยคอนวอยขึ้นรถตู้ คอนวอยคอนวอยขึ้นรถตู้อาบน้ำ <laughs> ป๊าดโ
ยังจะได้หวยจักบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หวยจักบาท
เอารีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นอาจารย์อาจารย์ขึ้นขึ้นขึ้น
บ่หลีของร้านเอาไป
อาจารย์ขึ้นขึ้นเดี๋ยวปิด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 อาจารย์ขึ้น ปิดปิด ปิดปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิด ปิดปิด ปิด
เก็บมัน
ปิดปิด
กันกันเก็บเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด
เก็บอาจารย์อาจารย์ไก่อาจารย์ไก่อะเก็บหลายกระมูนะ
ปิด ปิด ปิด
อาจารย์ไก่เก็บหลายกระมู
ไอ้หนูเป็นเป็นคอนวอยไอ้หนู
อาจารย์อาจารย์ไก่เก็บหลายกระมูนะอาจารย์ไก่
ใจใจมายังขึ้นมายัง โอ้เนาะ อาจารย์ใจไม่ไปเหรอ โอ้
มันขึ้นก้อนมูลจ้ะ
ยังไม่มา
เนี่ย
นี่พี่น้อง
<laughs>
<laughs>
เลยเลยเลย
ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ฮะ จอดนี่แหละ นี่แหละ
เป็นงานอะไรผมไม่เห็นมีธงมีอะไรเลย ผมว่ามันใช่ไหม
งานปิดวิกงานปิดวิก
อ๋อ ผมจะต่อไฟไม่ใช่อะไรหรอก
นี่แหละ ต่อรถต่อรถ
รถรถบัสจอดตรงนี้ถาวรเลยเนาะ
ถาวรแล้ว
ผมไม่กล้าต่อไฟกลัวมันจะย้ายอีก
ผมไม่ตามอำเภอแล้ว ไม่ได้ดูแป้นเนาะ จอดหน้าอำเภออย่างดีเลย เขาบอกไม่ใช่ไปหลังอำเภออีก สนามยังกว้างเลย ที่ไหนนะข้างไปโรงพยาบาล <laughs> โอ้ยบรรยากาศตรงนี้ดีจังเลยพัดลมตัวเบ้อเร่อเลย ป้าหนูพี่น้อง
จอดรอผมแล้วกันเลยนะ
โอ้
มาช้า
เอ้าพัดลมตรงนี้เปิดเลยนี่นี่ โอ้
นี่ไงพ่อครับสวัสดีครับผมเป็นพ่อครับ
โอ้ยปลั๊กไฟเยอะแยะ เนี่ยพี่น้องทีมงานเดนตรงแดนเซอร์ก็เก็บตัวลงมาแล้วพี่น้องเด้อ ฝากคลิปบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับพี่น้องโอ้ยพูดเสียงหล่อสวัสดีครับหล่อมากครับตัวจริงยิ่งหล่อครับพี่น้องเอ้ย <laughs>
แม่ แม่แถวนี้บ่มีบ่
วันนี้มีจะไหมมา
เออชนประธานอยู่ไหนเอาเอาอี
ทางทางออกมาหน่อย
เหมาเปล่าเหมารถเปล่าแม่เขาเหมาให้เขาจะเหมารถเปล่าจ่ายเอง
คนจัดมาถึงหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยพี่
มองเครื่องบินใหญ่หน่อยมีหนองปลาหน่อยชลประทาน
ไปไหม
พ่อยังนอพ่อยังนอ
ปลาเยอะดิ
เอาเกิดเบิ่งกันเนี่ยเกิดเบิ่งกัน
นั่นน่ะ
เอาพ่อพ่อชื่ออะไรผมจำพ่อไม่ได้จำหนาได้อยู่ดิพ่อชอบไลฟ์สดบ่อย
มองชิ้นตาตานี่แม่ใจมองเครื่อง ชิ้นตาตาเครื่องบินใหญ่นี่แม่
เห็นอยู่เครื่องบินใหญ่
จ้ะ
วิ่งเข้าผ่านมาอยู่นะ
เนี่ยเพิ่นดอก
ชิ้นตาตา
แม่จะไปเลี้ยงกาแฟพวกผมเหรอ
สองร้อยกุ้มได้ไปกินแล้วอร่อย
แม่จะเลี้ยงเหรอ
นี่บ่เป็นเจ้าของ
แม่ไปเป็นหมอลำเนาะ
ไอ้
ชิ้นตาตาไปแล้วพากันไปแล้วไปกินแล้วกาแฟแก้วละสองร้อย
แล้วแก้วละสองร้อย
จ้าสองร้อย
ผมไปกินแก้วกระป๋องสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาทดีกว่าแก้วละสองร้อยนะ
คุ้มไม่ได้บอกเพิ่นฟังชิ้นตาตาเขาไปกินมา
เขาไปกินกาแฟแก้วละสองร้อยไอ้เครื่องบินนั่น
ไม่ใช่ มันมีหลายอย่าง
มันมีหลายอย่าง
อ๋อไม่เอาดอกสิบห้าบาทก็อิ่มแล้ว
เขาเรียกว่า
หาบรรยากาศเนาะ
โอ้ยบรรยากาศทุกวัน มีที่มาชีวิตจะหาแบบพวกผมไม่ได้หรอกเพราะว่าจังหวัดละวัน อำเภอละวัน
เนี่ยผิวหลายท้ายท้ายเลยไอ้นี่
นี่พี่น้อง
นั่นน่ะพูดเอา
มาไงโอ้ยอันนี้ดาวมาล่ำด้วยนี่จักเบิด
หาห้านนั่นเนี่ยเด้อ
ได้กี่ที่มามวนเด้อปีเด้อ
มาแล้วเดน
ยักไปอีกยักไปอีก
เดนจงเดนเซอร์ยังไม่มาพี่
ไปใกล้เขา
ยังไม่มีใครมาเลย
คุณน่ะรักได้ยาวๆเนาะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกอ่ะ
แล้วใครบอกมาเนี่ย
ก็ไปดูตามในป้ายอย่างเงี้ย ก็ถามคนในนั้นน่ะแหละ เขาบอกอยู่วัด
ไปเลย
วัดหนองชาติหนองไผ่ แล้วก็ เขาก็บอกเล่นอยู่ที่นี่
เดี๋ยวเขาไปหามันก็เด้อเขาจะหนีมาบอกว่าจะซื้อ นี่หลานย่าสิไปจังซี่ล่ะแล้วสิไปเบา
ครับคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
เมื่อนี้มีดราม่าเด้อจ้ะ
สวัสดีสวีดา